เดี๋ยวแม่จะถามก่อน อันนี้เรียกว่า
ไม้บรรทัด ดินสอสี แม่คะ ยางลบ ดินสอ กบเหลา แก้วน้ำ
โอเค เดี๋ยวแม่จะอ่านให้จำฟังแล้วจำหยิบตามที่แม่อ่านนะ โอเคไหม โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ข้อที่หนึ่ง หยิบดินสอกับดินสอสีให้รวมเป็นกองเดียวกัน
วางเหรอ
ให้รวมเป็นกองเดียวกัน ทำยังไงก็ได้รวมกันเป็นกองเดียวกัน วางไว้เลยไม่ต้องถือ ข้อที่สอง หยิบยางลบทั้งหมดใส่ในแก้วใดใบหนึ่ง แม่ก็อ่านไม่ถูก โอเค แม่อ่านไม่ถูกสักทีข้อเนี่ย ในแก้วใบใดใบหนึ่ง ข้อที่สามจ้ารอก่อน เดี๋ยวจ้ารอ ข้อที่สาม หยิบดินสอและดินสอสีทั้งหมดใส่ในแก้วใบที่เหลือ หยิบดินสอกับดินสอสีทั้งหมดใส่ในแก้วใบที่เหลือ ข้อที่สี่ หยิบไม้บรรทัดและกบเหลาดินสอใส่ในแก้วที่มียางลบ หยิบไม้บรรทัดและกบเหลาดินสอใส่ในแก้วที่มียางลบ ข้อที่ห้า หยิบของทั้งหมดออกจากแก้วน้ำแล้ววางกองรวมกันบนโต๊ะ หยิบของทั้งหมดออกจากแก้วน้ำแล้ววางกองรวมกันบนโต๊ะ
โอเค
โอเค สุดยอด มังกี้ยังไงมังกี้
มังกี้มังกี้
เก็บของเล่นได้ไหม เฮ้ย จ้าไปไหน จ้าอยู่ไหนคะ เอ๋
โอ้ แม่คำนะ
อย่าล้มนะคะ
ครับ
โอเคครับ อะไรนะ เดี๋ยวปากแตก
ปัดแจกก่อนนี้
เลือดไหมอะ ร้องยังไงร้องไห้อะ พี่จำไปไหน พี่จำอะ
พี่จะไม่ไปเรียน
ไปโรงเรียน เอ๊ะ เอ๋ จ้ารักใครที่สุดในโลก
แม่ ค่ะ
รักแม่ค่ะเลย รักใครอีก
แม่ค่ะ
รักใครอีก
พ่อ
รักพ่อ พ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อ
จากเลยแล้วจักไปไหนจักอะ
ไปเรือ
ไปโรงเรียน แล้วแม่ชื่ออะไรนะ
แม่อุ๋ม
อืม แล้วพี่ชื่ออะไร
พี่ จ้า
พี่ชื่ออะไร พี่อะไร โอ๊ย ร้องเพลงไง
พี่ฉันนะ
เดี๋ยวแม่จะถามคำถาม มีทั้งหมด5ข้อ และจำตอบทีละข้อ โอเคไหม เอาออก ตอบดังๆนะ เดี๋ยวไม่ได้ยิน ข้อที่1 บอกชื่อจริง นามสกุลจริง และชื่อเล่น
บอกชื่อตัวเองเหรอ ภาษาไทยเหรอ
ชื่อ
ชอช้างเอ้ยดอเด็ก
พูดดิโอ้ยชื่อ
ดอเด็ก
ไม่ได้จะให้สะกดครูชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายจำ
เด็กชาย
เด็กชายใจพันบัวอา
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อน้องจำ
ข้อที่2 บอกชั้นเรียนของนักเรียนอยู่ชั้น
สาม
พูดว่าจำเรียนชั้นอะไร อ่ะ
ทำไมทำอะไร
อนุบาล
อนุบาลสาม
ใช่ บอกชื่อโรงเรียนของนักเรียน
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองอ่างทอง
บอกชื่อคุณครูประจำชั้นของนักเรียน
ครูอุ๋ยกับชิเชอร์เป้า
ข้อที่5 บอกชื่ออาหารที่นักเรียนชอบพร้อมบอกเหตุผล อาหารที่ชอบ เลือก
ชมพู่
ชมพู่เพราะ
ฉ่ำดี
ช่ำดี เก่งมาก ทำอะไรจะเป็น เดี๋ยวน้ำหก นั่งลง นั่งลงเลย พ่อชื่ออะไร
พ่อช่วยตัด
แม่ชื่ออะไรคะ
ผม
พี่อะ
พี่ดำ
น้องอะไร
น้องตา
น้องจ้ายายอะ
ยายต้ม
ยายต้อม พี่อะไรที่อยู่กับยายต้อมอะ
ยายต้ม
พี่เพน
พี่เป็น
พี่เพนเป็นอะไร
พิง
เป็นลิง <laughs> แล้ว อาอะไรอาอะไร
อาเมน
อาเมนย่าอะไร
อา
ย่าอะไร
ยายต้ม
ย่า ย่า
ยา
ย่าจ๋า
ตาตา
ปู่อะ
ปู
ปู่อะไร
ปู
ปู่จ๋า
ปูตา
พี่อะไรอีกคนหนึ่งอะ
ที่อ้วนๆอ่ะ
พี่อะไร
พี่อ้วน
ไม่ใช่ พี่อะไรนะ
ที่อยู่บ้านคนนู้นนะบ้านเราอ่ะ
ลูกอามินอะพี่อะไร
ที่อ้วนเหมือนอามินอ่ะพี่เลย ชอบทะเลาะกับพี่จัมอ่ะ
พี่จิว
พี่ตื่นเหรอ
ปู่อะไรนะ ปู่อะไรที่ชอบเรียกจ้า
ที่จ้ากลัวปู
ที่จ้ากลัว ปู่อะไร
ปูกว่า
กลัวปู่อะไร กลัวปู่อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น้อง
ปู่เทพ
ปูแค่กว่า
กลัวแล้ว และเจ๊ชื่ออะไรเจ๊อะ เจ๊อะไร
เจ๊อ้วน
แต่อ้วน
ไม่ใช่ พ่อนี่สอนอะไร
ผม
ใครชื่ออุ๋ม
คนไหนคือผม
คนไหนอุ๋ม
ผมละ
ตาจ้าบ้าง บอกชื่อนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลจริงของนักเรียน ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ชื่อเด็กหญิงจิอะไรคะ
ค่ะ
ชินชาเหรอ บัวอะไรคะ
บัวอา
บัวอะไรคะ
บัวอา
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ ให้น้องพูดเอง ชื่อน้องอะไรคะ
น้องจ้า
น้องจ้า น้องจ้าอยู่ชั้นปอะไรคะ
น้องแม่เป็นจ้า
ฮะ โอ้โห พ่อไม่ได้ยิน อยู่ชั้นปอะไรคะ
ปู
ปอะไรนะ ป.6เหรอ
ปะโค
โอเค <laughs> อยู่ <laughs> ชื่อโรงเรียนโรงเรียนชื่ออะไรคะ โรงเรียนชื่ออะไรคะ น้องจ้าเรียนโรงเรียนอะไรคะลูก มีโรงเรียนไหมไม่มีโรงเรียนข้าม คุณครูชื่ออะไรคะ ครูอะไรคะ
อืม
ครูอะไร ครูอะไรลูก จ้าชอบกินอะไรคะ ชอบกินอะไรคะ กินอะไร ชอบกินเตี๋ยวไหมคะ ชอบกินเหรอคะ
ใช่
ทำไมชอบกินก๋วยเตี๋ยวคะ มันทำไมคะ ไม่ตอบเหรอคะ จ้าหยิบดินสอกับดินสอสี ให้แม่ จ้าหยิบดินสอ <laughs> ดินสอสีให้แม่
อันนี้
<laughs> หยิบดินสอกับดินสอให้แม่ ดินสอสีให้แม่
เอา ด้านนี้อันนี้ หยิบเลย เอาอันไหนก็ได้ เอ๊ะให้แม่ ดินสอด้วยจ้าเอานี้เลย เย้
เย่มาค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้อที่สอง หยิบยางลบใส่ในแก้วจ้าหยิบยางลบใส่ในแก้วจำให้น้องลองทำเองดูแม่จะดูจ้ายางลบจ้ายางลบ ยางลบใส่ในแก้ว ยางลบ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
น้องไม่รู้จักยางลบยางลบใส่ในแก้ว เก่งจัง
ว้าว
ใส่หมดเลยเหรอ อ่า
ก็เหมือนที่แม่บอกจำเลย
อ่า จ้าไม่ฟังข้อต่อไปเลยเหรอลูก
จะใส่นี่สีชมพู
แม่ยังไม่ทันอ่านข้อต่อไปเลยแล้วแม่จะไปไงต่อ ข้อต่อไปน้องจ้า
เอาฉี่ไว้ในใจชูขึ้นมา3 นิ้วนับต่อจากฉี่เป็น5 6 7 2 บวก6เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา2 นิ้วนับต่อจาก6เป็น7 8 ดึง7 บวก 3เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา3 นิ้วนับต่อจาก7เป็น
เอาอะไรไว้ในใจ
7
อ่า
8 9 10
อืม เขียนให้ตรงข้อที่ ข้อนี้ มันอยู่ข้อนี้
เอา มา มา มาดีดดีด
เขียน เป็นเลข8ตัวเล็กๆ ข้อเมื่อกี้ตอบอะไร
10
ข้อสุดท้าย
1 บวก 4เอา4ไว้ในใจชื่อขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก4เป็น5 5
ถูกต้องเก่งมาก
เย้ต่อไปตาจำเร็ว
แล้วรู้ได้ไงว่าต้องเอาเลขอะไรไว้ข้างในใจ
แล้วก่อนเอาไว้ในใจก่อน
ต้องเอาเลขอะไรไว้ในใจ
เอาเลขที่มันเยอะๆนี่อันนี้ แล้วก็ใส่แล้วก็ลาย
เอาเร็ว
ไป6 ลบ 3ลบเลขอะไรอะ3มันแต่ลบอันไหน
เอาแล้วเมื่อกี้ว่าทำเป็น
ไม่จะไม่รู้แม่จะให้จำลบอันไหน
6มีตังค์อยู่6 บาทซื้อขนมไป3 บาทเหลือกี่บาท
1 บาท
<laughs> ตลก ตลกมาก
2 บาท
ไม่ใช่
0 บาท
เวลานับเวลาทำลบจำเอาเลขน้อย เอาเลขน้อยนับไปหาเลขมาก แล้วมีกี่นิ้ว เท่ากับเหลือเท่านั้น เอาลองดิ
ก็ไม่รู้ว่า
อ้าวฟังแม่ ฟังแม่ ฟังดิลุกขึ้นมาฟัง 3
3
นับไปให้ถึง6ได้กี่นิ้ว
1 2 3
ไม่ใช่ มีอยู่แล้ว3อ่ะนับไปให้ถึง6อ่ะ
อะไร
3แล้ว 3แล้วก็
4 5 6
กี่นิ้ว
6
กี่นิ้ว
3
อ้าวน่ะคำตอบ
3เหรอ
อ่า
ยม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  ตุ้ม
มีตังค์อยู่4 บาทซื้อขนมไป4 บาทเหลือกี่บาท ชูขึ้นมาสี่
อยู่ขึ้นมาสี่
ลบออกไปสี่เหลือ
ลบออกไปสี่
เหลือ
ศูนย์
ใช่ ชูขึ้นมาแปด
อยู่ขึ้นมาแปด
ลบออกไปเท่าไหร่
เอาออกไปแปด
อืม
ออกไป หนึ่ง
จามดูก่อนลบออกไปเท่าไหร่
ออกไป
ชูนิ้วขึ้นมา8 นิ้ว หน่อยแปด
นี่
เนี่ยไม่ใช่แปด แล้วบอกว่าทำเป็น แปด
ไม่ดู1 2 3 4 5 6 7 8
อ่ะลบสอง
8 ลบ2
เหลือ
2
มั่ว
ก็จะไม่ถนัดแบบที่แม่เขียนให้อ่ะ เดี๋ยวไม่เอาจำจะทำให้ไม่อยู่
อ่ะ